สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งช่อง เงินเทวดาพารวยทุกท่านครับ เมื่อนี้ เป็นมือสรุปโค้งสุดท้าย เอามาฝากพี่ฝากน้องทั้งช่อง กับรัฐบาลไทย มาฝากพี่ตอนน้องครับ เริ่มกันเลยครับพี่น้องครับเริ่มกันเลย เสี้ยนกระเป๋าครับพี่น้องครับเสี้ยนกระเป๋า เสี้ยนกระเป๋างวดที่แล้วฟันตูผิดเพิ่นว่า งวดนี้ ส่งตรงมาเลยครับแบบด่วนๆ เสี้ยนกระเป๋าเด่นห้าฟันห้า สามตัวครับสี่ห้าศูนย์ สามตัวสี่ห้าศูนย์ แล้วก็ห้าศูนย์ศูนย์สามห้าสามเจ็ดศูนย์ กัน เก้าสอง งวดวันที่หนึ่งเมษายน กับรัฐบาลไทยครับพี่น้องครับเสี้ยนกระเป๋าครับ งวดนี้เพิ่นมั่นใจสุดๆฟันห้า รูดวิ่งห้า เป็นแนวทางครับพี่น้องครับ ผ่านไปครับ เจ้าแรกเสี้ยนกระเป๋า ต่อมาเลยครับพี่น้องครับต่อมาเลย อาจารย์วัดป่า อาจารย์วัดป่านี่ ให้ผมมาแล้วสามงวด งวดนี้เป็นงวดที่สี่ ผมเห็น เลขวิ่ง ของพระอาจารย์ เข่าก็เลยเอามาฝากพี่ตอนน้องครับงวดนี้เด่นเก้า มาได้ล่างและบน เด่นเก้าตัวเดียวครับพี่น้องครับ เด่นเก้าตัวเดียวอาจารย์วัดป่าเพิ่นบ่ ออกเสียงออกนามด้วยครับเด้อ เพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ทันได้อนุญาตให้ไปถ่ายถ้ำ ถ้าเพิ่นอนุญาตให้ไปถ่ายถ้ำมือใด สิ เข้าไป สนทนาธรรมสิเข้าไปสิเข้าไป ถ่ายถ้ำให้พี่น้องเบิ่งครับ อาจารย์วัดป่า เด่นเก้า รูด วิ่งเก้ามาได้บนและล่างครับพี่น้องครับ งวดนี้เป็นงวดแรก ที่เอามาฝากพี่ตอนน้องครับอาจารย์วัดป่า แต่ว่าเพิ่นบอกมาละสามงวดละครับ งวดนี้เป็นงวดที่สี่เอามาฝากพี่ตอนน้องครับ ต่อมาเลยครับพี่น้องครับต่อกันมาเลย สรุปเลขธูปวัดป่า ที่คลิปก่อน ผมไป ถ่ายทำไปขอเอามาให้พี่น้องได้ชม เลขธูปจุดออกมา ศูนย์สี่เจ็ด แล้วก็ศูนย์สี่หนึ่ง เลขเจ็ดบ่ค่อยชัดผมว่ามันสิเป็นเลขหนึ่ง สรุปให้พี่น้องได้ฟังครับสรุปให้พี่น้องได้เบิ่งศูนย์สี่ สี่เจ็ด หนึ่งสี่และศูนย์เจ็ดกันศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ กันครับศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ สรุปเลขธูป ที่ไปขอวัดป่าไปขออนุญาต พระอาจารย์ไปขออนุญาตธรณีสงฆ์ แล้วก็เอามาฝาก พี่ตอนน้องครับ เลขธูปศูนย์สี่เจ็ด ศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์สี่ สี่เจ็ด หนึ่งสี่นี่อันตรายมากๆพี่น้องครับหนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่อันตรายมากๆให้พี่น้องเอาไปพิจารณา ถ้าตรงใจก็จัดครับพี่น้องครับถ้าตรงใจก็จัดเพราะว่าหมองนี้ผมบนไหวผมบนไข่ไหวยี่สิบแผง ถ้าถือ ก็สิได้ไปแก้บน นะพี่น้องผมบนไหว เอามาฝากพี่ตอนน้องครับ กับเลขธูปวัดป่านะครับเด้อยังบ่ทันได้บอกว่าวัดใด เพราะว่า ให้มันหมานให้โชคๆมันหมาน ก็สิได้ไปถ่ายถ้ำก็สิได้ไปขอก็สิได้ไปบนบานก็สิได้ไป แก้บนแล้วก็สิเอามาฝากพี่ตอนน้องครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับสรุปเลขธูปศูนย์สี่เจ็ดเลขสามตัวครับศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์สี่ สี่เจ็ดและหนึ่งสี่นี่อันตรายมากๆครับกันศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ครับพี่น้องครับกันหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วแต่ เอฟ ซี ทั้งช่องสิพิจารณา ต่อกันไปเลยครับต่อกันไปเลย ตัวนี้เลขสูตรคำนวณผมเองครับรัฐบาลไทยของแอดมินนะครับเด้องวดวันที่หนึ่งเมษายนครับเลขรัฐบาลไทยของแอดมินเอง เด่นห้าและเก้า เด่นห้าและเก้ามาได้บนและล่าง แต่ส่วนมากสูตรของผมนี่สิบ่มาน้ำกัน ส่วนมากสูตรของผมสิบ่มาน้ำกันนะครับเด้อให้พี่น้องเอาไปพิจารณา ยืนตัวหลักไว้ครับพี่น้องครับยืนเด่นห้าและเก้า ฟันเด่นเก่าครับพี่น้องครับฟันเด่นเก่าห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ตัวร่องครับสี่เก้าและห้าสองพี่น้องครับสี่เก้าและห้าสอง ให้พี่น้องเอาไปพิจารณา หวังว่าสิมีประโยชน์บ่มากก็น้อยครับพี่น้องครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินน้องใหม่ไต่ดาวครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่และสมาชิกเก่าครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นี้ด้วยครับเด้อพี่น้องครับ เพื่อมีกำลังใจถ้าพี่น้อง กดไลค์กดแชร์หลายๆก็สิมีกำลังใจไปแสวงหาไปเลาะแสวงหามาฝากพี่ตอนน้องครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาด การแจ้งเตือนในโลงคลิปต่อๆไป มักแบบใดชอบแบบใด คอมเมนต์ใต้คลิปมาด้วยครับเด้อคอมเมนต์มาครับ อ่านถูกถ้อยคำตอบถูกถ้อยความพี่น้องครับ ฝากนี้ด้วยครับเด้อแอดมินน้องไม้ไต่ดาว งวดวันที่หนึ่งเมษาครับก็ขอให้พี่น้อง ปังปังรวยๆ เงินไหลกองทองไหลมา เดินทางปลอดภัย คุณพระรักษา ขอให้ปังปังรวยๆครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้องครับเลขแอดมิน โชคใหญ่ๆพี่น้องครับ ปังปังเฮงๆรวยๆสวัสดีครับพี่น้องครับ